ส่งการบ้านค่ะพอดีว่าเป็นคนที่ติดอธิบายแล้วก็พิมพ์
โอเคครับก็แสดงความรู้สึกด้วยนะครับว่า ระหว่างมันให้เรารู้สึกกับเราไปรู้สึกถึงมันไอความรู้สึกตรงนี้ครับเวลามันเชื่อมต่อกันน่ะรู้สึกถึงมันได้หรือเราไปรู้สึกถึงมัน อันต่อมาภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับว่า1เราเหนื่อยไหม นะครับ2เจ็บปวดตรงไหนไหมมีอะไรที่มัน ทำให้เราเนี่ย รู้สึกถึงความเข้มข้นเกินกว่านี้ถ้าไม่มีจริงๆแล้วถ้าเจียนเดาจริงก็ว่าไม่มีถ้าเรามาตามนี้ นะครับเพราะนั้นน่ะ คืนไหนคืนหนึ่งที่เราสะดวกเตรียมสากกระเบือครับ น้ำพร้อมดื่มและหูฟังหนึ่งเส้น แจ้งเข้ามาว่าตั้งแต่สัก4 ทุ่มไปแล้ว4 5 6เนี่ยฮะ4 5 6 3 ชั่วโมงเนี้ย ก็เข้าสายได้แล้วแล้วก็รวบรวมทั้งหมดของช็อตนี้นะหรือแม้แต่ช็อตอื่นๆนะครับเข้าสายได้เลยนะครับแล้วก็ไปสนทนากับต้นทางที่มาจากต้นธรรมใช่ไหมฮะมาจากหนุ่มน้อยเนี่ยครับเจียนเนี่ย ต่อไปเนี่ยไปสนทนากับต้นทางเอาความเป็นตัวเองอ้างเลย ไม่ต้องพิธีรีตองไม่ต้องอารมณ์บท เอาความเป็นตัวเราคือหมายความว่าที่เรารู้สึกได้ครับไล่เรียงไปเรื่อยๆว่าเราทำอะไร1 2 3 4ให้จำไว้เสมอว่า6 3 6 4มันคือตัวเดียวกัน แต่ที่เจียนจับแยกเพราะว่าต้องการที่จะให้ค่อยๆรู้มัน63คือตัวหยุด64คือตัวดูดตัวเต็มมันคืองกครส63 14 J1 งกคือรูปแบบของต้นทางที่เจียน พูดถึงก็คือไร้ความรู้สึกหรือไร้ครส ของเราเนี่ยมันทำเนี่ยมันมีครสคือครส งกคืองับอากาศเนาะใช้อากาศอากาศที่เราใช้จะเป็นรูปแบบของ2 section ถ้าเป็นของงกจริงๆเขาใช้กั้นกลั้นเลยแล้วก็อัดแน่นจนกว่ามันจะระเบิดซึ่งตรงนั้นน่ะ เจียนไม่สนับสนุนในการทำเพราะว่าเวลาทำอ่ะจะต้อง ไปได้ยินเองและให้ทำ จะต้องไปได้ยินของต้นทางเป็นคนบอกให้ทำเจียนบอกให้ทำอย่างนั้นไม่ได้ เมื่อเป็น section ของครสคือหยุดกับดูดเนาะ คือไอ้สองภาษาเนี่ยครับถึงจุดหนึ่งให้เราใช้แบบบูรณาการโดยที่เป็น automatic ของเราเองหรือว่าเราอะดีไซน์มันขึ้นมา อัตราส่วนของ63มันจะเบา64มันจะหนักมันจะดูดมาก แต่มันขึ้นอยู่กับว่าย่อขยายกับตุ๊บตับเราทำงานกันเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่าหรือมียาชื้นไหม เมื่อมันเป็นเช่นนี้ เราเช็คจำอยู่เสมอว่าอย่าตั้งใจทำให้ทำทิ้งขว้าง แล้วหัดเคลื่อนที่ได้แล้วครับจะทำอยู่กับที่ ไป High Speed ดูซิว่ามันให้ผลลัพธ์อย่างไรแต่ต้องดูตัวเราด้วยเลยนะครับว่ามันกระชากแรงเกินไปไหมถ้าไม่ High Speed ก็ต้องไป Low ไปถาม